สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพังงา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหน่วยกู้ภัยทางทะเลชุมชนสอง Kura ตำบลคุระบุรี อำเภอคุระบุรี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของหน่วยกู้ภัย ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยสภากาชาดไทย ตามโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครของสภากาชาดไทยให้มีความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ภายหลังเกิดเหตุธรณีพิบัติภัยสึนามิใน หก จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะองค์อุปนายิกาสภากาชาดไทยทรงสนพระทัยโครงการดังกล่าวนอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานกาชาดต่างประเทศ เช่นกาชาดนอร์เวย์ กาชาดสวีเดน และกาชาดฟินแลนด์ รวมทั้งหน่วยงานของไทย เช่นกองทัพเรือ ตำรวจน้ำ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวี ช่วยฝึกอบรมอาสาสมัคร ทางด้านการกู้ภัยทางทะเลและการปฐมพยาบาล จนถึงขณะนี้อบรมอาสาสมัครไปแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบ คน และอาสาสมัครที่มีความรู้ด้านการปฐมพยาบาลอีกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน รวมถึงการจัดตั้งหน่วยกู้ภัยทางทะเล ชุมชนในท้องถิ่น สาม หน่วยในจังหวัดกระบี่ พังงา และตรัง สำหรับหน่วยกู้ภัยทางทะเลชุมชนสอง Kura นี้ตั้งขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ปัจจุบันมีอาสาสมัคร หกสิบ คน มีเรือ อาร์ ไอ บี หรือเรือยางพื้นแข็ง ท้องเรือทำด้วยไฟเบอร์กลาสสำหรับกู้ภัย หนึ่ง ลำ เรือยางกู้ภัยแบบพับได้ หนึ่ง ลำ พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือกู้ภัยและวิทยุสื่อสารสำหรับอาสาสมัครเหล่านี้ต้องผ่านการทดสอบร่างกายก่อนเข้าอบรมอีก สอง สัปดาห์ จึงจะสามารถปฏิบัติงานได้